พี่น้องเอ๋ย ขอให้อดสาสู่ เพียรไปให้ถึกปอง คุณอาจารย์ยกใส่เก้าคะนิ่งไว้อย่าสิลืม สำบายดีพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค พี่น้องค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพร เป็นคือคุณย่าเว้าแหละน้องสิมีความพยายามจะฝึกฝนตัวเองอยู่ เป็นอาจินเป็นนิจสิน เป็นประจำเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาส คือความความมี มีเลือดศิลปินอยู่ในตัวเอง มีพรสวรรค์อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็อ๊ะอายเป็นเด็กน้อยที่มีพรสวรรค์หลายด้านแฮง ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เหมือนดูถูกใจถูกตา เอฟ ซี ไปเบิด ไปแบบถูกตาแหมพี่น้องบ่บ่ขัดหูขัดตาไม่บ่ว่าอีหลาสิเฮ็ดอีหยังก็ช่าง ครั้งนี้ก็เหมือนกัน อีหลาได้ไปเฮ็ดอาหารอยู่กับหม่ามี้ไปกิไปทำโน่นทำนี่ไปมีกิจกรรมอยู่กับหม่ามี้อยู่กับน้องมิลิน กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการไปเลือกซื้ออาหาร ไปเลือกทำอาหารไปเฮ็ดอาหารซอยหม่ามี้น้องก็เฮ็ดได้แบบถูกตากรรมการเลยล่ะ คือดูแล้วน่ารัก น่าเอ็นดู แต่น้องก็บ่วายที่สิฮัมเพลงไปพร้อมพี่น้องค่ะ น้องจะหาเพลงใหม่ๆมาแกะ ถึงแม้ว่าสิเป็นเพลงที่ร้องแล้วฮัมไปแล้วร้องบ่ได้อีหลาก็สิฝึกเสียงเจ้าของอยู่ตลอด จะหาสิ่งใหม่ๆสิเรียนอยู่ตลอด สิเรียนสิ่งใหม่ๆสิฝึกสิ่งใหม่ๆมาให้เจ้าของอยู่เสมอ อีหลาสิบ่ถิ่มกิจกรรมของเจ้าของจักเทื่อไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านฟุตบอล กิจกรรมทางโรงเรียน ก็มีให้เห็นอยู่ตลอด และที่ร้องเพลงครั้งนี้ก็คืออีหลาฮัมเพลงของป้าต่ายอรทัย น้ำเสียงเพราะมาก หูจักหยอด หูจักหวาน รู้จัก หูจักวิธีร้องเพลงเห็นไหม ทั้งๆที่ปกติเด็กน้อยอายุสิบเอ็ดปีนี้ จะร้องเพลงไม่เหมือนผู้ใหญ่ แต่อ๊ะอายสกุณาพรร้องเพลงเหมือนผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ดีกว่าผู้ใหญ่ หลายๆคนอีกเสียด้วยซ้ำไปนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าน้องฮัมเพลงอีหยัง
ตราบใดหมอลำยังขอมีคำว่าโอละนอลูกสาวอีแม่อีพ่อยังมียี่ห้อหัวใจอีสาน
เพลงใครลูก
เพลงของป้าต่ายอรทัยค่ะ
ว้าว
ขออนุญาตป้าต่ายด้วยนะคะ
ดีใจไหมจะได้เจอป้าต่ายแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ
เอ อเตรียมตัวให้พร้อม สิบแปด สิงหาเจอกันเลย
เป็นไงคะพี่น้องค่ะ อีหล่าร้องดีแฮง เสียงมีขึ้นหน้าสิกโน่นนี่นั่นคือร้องดีค่ะอ่อนซ้อนผู้ใดเข้ามาก็อ่อนซ้อนดีใจที่ที่ได้ยินเสียงอีหล่า ฮ่ำเพลงแล้วก็ร้องเพลงให้ได้ยินพ่อพ่อแม่แม่ได้หายคิดถึง ย่าย่ายายยายผู้เฒ่าผู้โถได้ได้หายคิดถึงอีหล่า หลายคนบ่นคิดฮอดอยากฟังเพลงแล้วแต่ว่าบ่แม่นแต่ไทเฮาเด้อพี่น้องค่ะน้องเองก็คิดถึงเวทีเหมือนกันถามว่ายามใด อ่า ย่ากับพ่อจ๋าสิมาบ้านอยากร้องเพลงแล้วคิดฮอดแม่แม่แล้วไม่ใช่เฉพาะพวกเราคิดถึงนะคะ น้องเองก็คิดถึงเวทีคือกัน นี่ลึกคือเลือดศิลปินและกาวันที่ยี่สิบนี่พี่น้องคะจะมีรายกะจะมีไลฟ์กลุ่มปิดไลฟ์แรกหลังจากปิดฤดูกาลเป็นไลฟ์ในเธียเตอร์ สิไปเบิ่งว่าได้ยินแว่วๆว่าจะมีน้องมิลินเข้าไปร่วมด้วยตอนนี้มิลินกับอาอายเป็นเป็นอะไรที่ตัวติดกันมาก ไปแสดงละครอยู่กับหมามีก็เล่นได้ดีเรียกน้ำตาได้ทั้งเอื้อยทั้งน้อง คือคือเห็นแววของน้องมิลินแล้ว ถือว่าอาอายเป็นคนดึงจากมิลินออกจาก ออกจาก safe zone ของเจ้าของอันนี้ก็คือคือความสามารถของความผูกพันแหละบ่แม่นความไอ้นี่หรอกบ่แม่น ที่จริงเอื้อยก็บ่ได้ว่าดึงกระชากบ่ได้บังคับอีหยังเนาะแต่ด้วยความซึมซับด้วยความเห็นเอื้อย เป็นไอดอล ทำให้มิลินออกจาก ความเป็นความเป็น เป็นตัวของตัวเองเป็นเป็นมุมที่ไม่ไม่แต่ก่อนสิบ่เอาเลยแต่พอมีเอื้อยอาอายออกมาพอไป บนเวทีเฮ็ดให้น้องมิลินเริ่มชอบการแสดงออกมาแล้วก็น้องมีศักยภาพในการการแสดงแฮงอายุแค่หกขวบมิลินอยู่ยังยังอยู่อนุบาลอยู่นะคะแต่มีความสามารถเล่นได้ดีถือว่าน้องก็มีพรสวรรค์ตอนนี้น้องได้เริ่มอ่าซึมซับ กับเอื้อยอาอายแล้ว วันที่ที่ยี่สิบที่สิฮอดนี่อย่าลืมเข้าไปกลุ่มปิดนะคะญานุเราขอ สามพัน อัพ ซึ่งคุณยายคิดว่าแม่ๆที่คิดฮอดอีหล่าคิดฮอดพ่อจ๋าเฮาสิได้เห็นหน้าที่พ่อจ๋าใบหน้าที่หล่อๆของพ่อจ๋าในงานนี้ผู้ใด ผู้ใดอย่าพลาดนะคะผู้ใดผู้ใดบ่เข้าไปวันที่สามสิบถือว่าพลาดอย่างแรงเพราะว่าพ่อจ๋ายังบ่ทันได้มีคลิปอีหยังออกมาเลยพ่อจ๋าน่าจะน่าจะเก็บเป็นอ่าแต่ว่ามีภาพออกมาอยู่แล้วค่ะภาพนิ่งมีออกมาแน่อยู่เสียวขึ้นให้เบิ่งนะคะว่ามีภาพนิ่งแบบไหนแต่ภาพเคลื่อนไหวของพ่อจ๋ายังไม่มีเพราะว่าญาณูบอกว่าพ่อจ๋ายังยังยังเป็นซ้ำๆอยู่นะคะยังช้ำๆอยู่ ภาพที่พ่อจ๋าถ่ายออกมาตอนนั้นมันก็ยังช้ำอยู่แต่ว่า พ่อจ๋าใช้ เอฟเฟกต์นะคะใส่ฟิลเตอร์เห็นไหมใส่เอฟเฟกต์ใส่ฟิลเตอร์ แต่หน้าจริงๆวันที่ยี่สิบที่สิฮอดในวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วอีกเก้ามื้ออย่าลืมเข้าไปในกลุ่มปิดนะคะได้ไปเบิ่งความความที่เข้าไปมันสมกับคิดฮอด ไม่ว่าจะเป็นทาง ศิลปินทุกคนที่จะเล่นวันที่ยี่สิบนี่เพิ่นก็คิดฮอดพ่อพ่อแม่แม่คือกันอย่าลืมไปพ้อกันในในไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ คุณย่าว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ที่แน่ๆจะได้เห็นโฉมหน้าที่หล่อเหลา ของพ่อจ๋าที่ไป ไปเฮ็ดนี่ไปเฮ็ดแบบใหญ่เลยนะคะยกเครื่องใหม่เลยผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งนี่สิเสียใจอย่างแฮงเลยอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจ ให้ศิลปินทุกคนนะคะคิดฮอดคิดถึงกันกับไปไปหากันอยู่ในหัน คิดฮอดคิดถึงก็อย่าลืมไปพ้อกันไป ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขายใช่นะคะเดี๋ยวญานุเพิ่นสิให้ไปเปิดอ่า อ่า ไปเปิดขายบัตรแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจอบเบิ่งว่าอ่าเพิ่นขายมื้อใดก็จะเฝ้าอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยผู้ใดคิดถึงอ๊ะอายสกุณาพรผู้ใดคิดถึงพ่อจ๋าลูกจ๋าญานุยายสาขนาสิมีแล้วก็น้องมิลินไปเบิ่งซิว่าจะมีศิลปินคนไหนที่สิได้มาเล่นในเธียเตอร์ครั้งแรกในการหลังจากปิดฤดูกาล ครั้งนี้ก่อนที่สิฟอร์มงานเพื่อไปฤดูกาลที่ห้าของหมอลำเสียงวิหกคลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะสวัสดีค่ะ